สวัสดีครับรักพี่น้องนะครับอยากเห็นพี่น้องเติบโตอยากเห็นพี่น้องเป็นผู้ที่ใช้การได้และเกิดผลในชีวิตผมเชื่อว่าคำสอนนี้จะสร้าง ชีวิตของพี่น้องให้เข้มแข็งขึ้นและเกิดผลมากขึ้นนะครับเชิญฟังคำสอนครับ สวัสดีครับพี่น้องเคยมีความรู้สึกนี้ไหมครับฉันไม่มีคุณค่าฉันเป็นคนที่ไม่มีความสามารถทุกคนไม่รักฉันฉันนั้นเป็นคนที่ถูกสังคมรังเกียจผมอยากจะหนุนใจนะครับเมื่อท่านมอบชีวิตให้กับพระเจ้าให้แก่องค์พระเยซูคริสต์เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของท่านและท่านกลับใจจากความบาปกลับใจมาเป็นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่พี่น้องมีตำแหน่งใหม่แล้วนะครับตำแหน่งนั้นก็คือพี่น้องเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างโลกและจักรวาลผู้เป็นเจ้าของสวรรค์และแผ่นดินโลกนี้พี่น้องเป็นลูกของกษัตริย์ของกษัตริย์ทั้งปวงเจ้านายของจอมเจ้านายทั้งปวงพี่น้องมีคุณค่ามากพี่น้องมองตัวเองเป็นคนใหม่หลังจากพี่น้องมาเป็นคริสเตียนอย่าให้ใครดูถูกพี่น้องอย่า อยู่ด้วยความเห็นของมนุษย์อย่าอยู่ด้วยความเห็นในแง่ลบของตัวเองหรือของญาติพี่น้องหรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ของเราแต่ว่าเราเห็นตัวเองตามความเห็นของพระเจ้า เราเป็นกรรมสิทธิ์อันล้ำค่าขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราเป็นทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราเป็นของของพระองค์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ6บอกว่าเพราะท่านเป็นประชากรบริสุทธิ์ท่านก็คือชาวอิสราเอลในยุคนั้นแต่รวมถึงเราที่มาเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซู พระเจ้าองค์เดียวกันคือพระยาเวห์ เพราะท่านเป็นประชากรบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกสรรท่านจากประชาชาติทั้งปวงบนแผ่นดินโลก ให้เป็นประชากรของพระองค์เป็นกรรมสิทธิ์อันล้ำค่าของพระองค์พี่น้องครับพี่น้องเป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าอันล้ำค่า พี่น้องเป็นผู้ที่มีราคาแพงมาก ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากนะครับเวลาผมไปท่องเที่ยวหรือไป vacation ผมชอบไปดูภูเขาไปดูหิมะไปดูดอกไม้สวยๆไปดูปลาไปดูทะเลเห็นพระอาทิตย์ตกเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ดวงดาวดวงจันทร์ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติและเมื่อมองไปที่ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่สวยงามซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาสิ่งต่างๆเหล่านั้นดอกไม้ปลาต้นไม้อะไรต่างๆนะครับเราก็รู้สึกว่าโอ้โห มันยอดเยี่ยมมันสวยงามมากเรารู้เลยว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างเนรมิตสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามันไม่ได้เกิดโดยบังเอิญแต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาเหล่านั้นในธรรมชาตินั้นจะสวยงามยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามพระเจ้าทรงบอกว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนที่กลับใจมาเป็นลูกของพระเยซูนั้นเราเป็นทรัพย์สมบัติเป็นกรรมสิทธิ์อันล้ำค่ามากที่สุดของพระเจ้า พระเจ้าทรงซื้อเรามาจากอำนาจของความมืดด้วยราคาแพงมากก็คือชีวิตของพระบุตรของพระองค์พระเยซูคริสต์และ พระโลหิตของพระองค์ดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ฟังคำสอนนี้บอกว่าอย่าดำเนินชีวิตไปแต่ละวันละวันด้วยความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีตัวเองไม่มีคุณค่ามันมีสิ่งผิดๆในชีวิตของเราเยอะแยะอย่า ไปเน้นกับสิ่งเหล่านั้นเลิกนะครับพี่น้องที่จะให้ความคิดแง่ลบเข้ามาบอกตัวท่านว่าท่านแค่เป็นมนุษย์ตาดำๆธรรมดาท่านไม่มีความสำคัญในสังคมเพราะท่านอาจจะไม่ได้รวยไม่ได้มีชื่อเสียงใหญ่โตไม่ได้มีนามสกุลใหญ่ไม่มีตำแหน่งใหญ่ในบริษัทหรือในรัฐบาลไม่ใช่นะครับพี่น้องเป็นกรรมสิทธิ์อันล้ำค่าของพระเจ้าพี่น้องสำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้า อย่ามัวแต่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอฉันอยากจะสูงเหมือนคนคนนั้นฉันอยากจะมีบุคลิกเหมือนคนคนนั้นฉันอยากจะหล่อเหมือนพระเอกหนังคนนั้นฉันอยากจะสวยเหมือนนางเอกคนนั้นพี่น้องท่านสวยอยู่แล้วครับในสายพระเนตรของพระเจ้าท่านหล่ออยู่แล้วในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่าพยายามคิดว่าท่านจะต้องไปเหมือนคนอื่นพระเจ้าทรงสร้างท่านอย่างละเอียด นะครับอย่างดียอดเยี่ยมตามที่พระองค์ปรารถนาให้ท่านเป็น อย่างไม่เคยผิดพลาดเลยนะครับ ท่านนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้แก่ท่านเพียงพอที่ท่านจะสามารถเข้าไปสู่เส้นชัยที่พระเจ้าเรียกให้ท่านวิ่งเข้าไป ท่านมีความสามารถมีของประทาน มีสิ่งต่างๆบุคลิกต่างๆซึ่งเหมาะสมกับสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำในยุคนี้ และหลังจากพระองค์สร้างท่านขึ้นมาพระองค์ก็ประทับตาบนท่านว่า เราเห็นว่าคนนี้ดีพอและเราเห็นด้วยว่าเขาเป็นลูกของเราและเป็นผู้รับใช้ของเราหนังสือปฐมกาลบทที่1ข้อ27บอกว่าพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ก็คือตามรูปแบบของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงสังเกตไหมครับข้อพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นคำว่าพระฉายาของพระเจ้า2ครั้งพระเจ้าต้องการเน้นให้เราเห็นว่าเราถูกสร้างขึ้นมาด้วยพระฉายาของพระเจ้า เรามีคุณค่ามากเราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้ารักเรามาก เรามีความคิดสร้างสรรค์แบบพระเจ้าเรารู้ผิดรู้ชอบเหมือนพระเจ้า แน่นอนเราอาจจะถูกธรรมชาติของความบาปที่มาจากอาดัม พยายามทำร้ายเรามารซาตานพยายามทำร้ายเราให้เรามีความคิดที่ไม่ถูกต้องหรืออาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ไม่ถูกต้องแต่พี่น้องครับพอเรามาเป็นลูกของพระเจ้าเชื่อในพระเยซูเรามีตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ ที่มีค่ามากในฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าในหนังสือสดุดีบทที่139ข้อ14 15บอกว่าข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างมหัศจรรย์และน่าครั่นครามฝีพระหัตถ์ของพระองค์อัศจรรย์ ข้าพระองค์ทราบดีโครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ซ่อนเร้นจากพระองค์เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างขึ้นในที่ลี้ลับ เมื่อข้าพระองค์ถูกถักทอขึ้นในห้วงลึกแห่งแผ่นดินโลก เราถูกสร้างอย่างอัศจรรย์เราถูกสร้างโดยพระเจ้าอย่างน่าครั่นคราม โดยตำแหน่งนั้น เราทุกคนที่มาเชื่อพระเยซูเป็น กรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าของพระเจ้าเวลาผมมองพี่น้องคริสเตียนทั่วโลกหรือในคริสตจักรไม่ว่าจะอยู่นิกายใดอยู่โบสถ์ใดนะครับผมไม่เคยมองพี่น้องคริสเตียนว่าเป็นคนไม่มีคุณค่าหรือไม่สำคัญผมเห็นทุกคนสำคัญหมดเลยเห็นคุณค่าเขาปฏิบัติต่อเขาอย่างเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราไม่ใช่แค่เป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าที่มีคุณค่าโดยตำแหน่งเท่านั้นแต่ว่าเราเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้มีความชอบธรรมมีความบริสุทธิ์และเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆคริสเตียนทุกคนควรมีเป้าหมายในชีวิตว่าหนึ่งฉันจะเติบโตฝ่ายวิญญาณที่มีท่าทีแรงจูงใจคำพูดบุคลิกลักษณะชีวิตที่เติบโตเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆประการที่สองเป้าหมายของคริสเตียนทุกคนคืออยากจะรับใช้เก่งขึ้นเกิดผลมากขึ้นถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากขึ้นและทุกๆวันเราก็ถูกเปลี่ยนโดยพระเจ้าให้เป็นคนใหม่ขึ้นทุกๆวันเราจะไม่เป็นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานนี้เหมือนเดือนที่แล้วเหมือนปีที่แล้วเราเป็นทรัพยากร เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าที่มีคุณค่ามากที่ถูกเปลี่ยนถูกเจรไนเหมือนเพชรเจรไนให้ดีขึ้นเรื่อยๆโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า2โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่าฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นผมจำได้ว่าก่อนมาเป็นคริสเตียน ผมเป็นคนที่ดูถูกตัวเองถูกญาติพี่น้องดูถูกเป็นลูกคนเล็ก บอกเจ้าจะไม่มีความสำเร็จ เจ้าร้องเพลงก็ไม่เก่งทำอะไรก็ไม่เก่งผมถูกดูถูก และผมก็มีนิสัยไม่ดีหลายอย่างเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนที่งกเป็นคนที่เย่อหยิ่งจองหองขี้อวดขี้คุยดูถูกชาวบ้าน แต่พอมาเป็นคริสเตียน คำพูดของชาวบ้านเหล่านั้นที่ดูถูกผมหรือญาติพี่น้องเหล่านั้นที่ดูถูกผมมันก็หลุดออกไปจากหัวใจเพราะตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผมเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าที่มีคุณค่ามากผมเป็นสมบัติของพระเจ้าที่ซื้อด้วยราคาแพงมากและผมก็ตัดสินใจว่าต่อไปนี้ ผมจะพัฒนาชีวิตโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยพระคำของพระเจ้าให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นชีวิตผมจะเปลี่ยนไปความคิดของผมจะเปลี่ยนไปคำพูดของผมจะเปลี่ยนไปการกระทำของผมจะ สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นเหมือนองค์พระเยซู1โครินธ์บทที่6ข้อ20บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด เห็นไหมครับเรานั้นมีราคาสูงมากเพราะเราถูกซื้อด้วยพระโลหิตและชีวิตของพระบุตรของพระเจ้าดังนั้นเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองเราอย่าไปฟังเสียงมนุษย์ เสียงกาเสียงไก่ว่าเขาว่าเราว่าอะไรเราฟังเสียงพระเจ้าพระเจ้าบอกเจ้ามีคุณค่าเจ้าราคาแพงมากแล้วเราก็เริ่มพัฒนาชีวิตให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเป็นเหมือนสิ่งของที่อยู่ในร้านสรรพสินค้าแล้วก็มีป้ายติดว่าผลิตมาจากประเทศอะไรบางทีเราจะดูว่าสินค้านี้มาจากประเทศอเมริกาหรือมาจากประเทศจีนหรือทำในประเทศไทยแต่บอกให้นะครับป้ายที่อยู่บนตัวท่านบอกว่าทำโดยพระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องอย่าดูถูกตัวเอง อย่าฟังเสียงของมนุษย์ที่ดูถูกท่านต่อว่าท่าน บอกว่าท่านไม่เก่งท่านไม่ดีท่านไม่มีคุณค่าท่านยกไหล่ของท่านขึ้นมายกศีรษะของท่านขึ้นมาแล้วบอกว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้ามีคุณค่ามากในสายพระเนตรของพระเจ้า และให้ความคิดนี้นะครับอยู่ในใจของท่านอยู่ตลอดเวลา นะครับท่านเตือนใจของท่านอยู่ตลอดเวลาว่าข้าพเจ้านั้น เป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาพระเจ้าสร้างข้าพเจ้ามาอย่างอัศจรรย์รอยนิ้วมือของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าดูลักษณะเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ายิ้มอย่างไร ของประทานความสามารถบุคลิกภาพของข้าพเจ้าเป็นอย่างไรเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าไม่ใช่มนุษย์ตาดำๆธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่คนไทย ชาว Lao หรือชนชาวเผ่าธรรมดาคนหนึ่งข้าพเจ้านั้น เป็น สิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาด้วยฝีพระหัตถ์ เป็นงานชิ้นเอกที่ราคาแพงมากของพระเจ้า พี่น้องให้ความคิดที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์เหล่านี้นั้น มันวิ่งอยู่ในสมองของท่านตลอดวันเวลาของท่านและตัดสินใจนะครับท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆผมจำได้ว่าตอนย้ายมาสหรัฐอเมริกาใหม่ๆผมถูกดูถูกโดยพวกแพทย์และพยาบาลชาวอเมริกันมากว่าพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ดีตัวเตี้ยตัวเล็กจมูกไม่โด่งพี่น้องครับทุกครั้งที่เขามองผมหัวจดเท้าผมคิดในใจบอกคุณไม่รู้ว่าผมเป็นใคร ผมเป็นทรัพย์สมบัติ อันมีค่ามากของพระเจ้าผมเป็นบุตร ชายของ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผมเป็นผู้ที่มีคุณค่าดังนั้นการดูถูกของคนอเมริกันที่มีตัวผมนั้นผม ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเพราะผมรู้ว่าผมเป็นใครในพระคริสต์หรืออาจจะมีคนมาบอกว่าคุณหมอวรุณไม่ได้จบโรงเรียนพระคริสตธรรมเทศผิดอย่างงู้นอย่างนี้ดูถูกผมโอ้ยอย่าไปฟังคุณหมอวรุณผมบอกให้นะครับไม่มีความเห็นของมนุษย์คนไหนสามารถมาหยุดผมได้เพราะว่าผมรู้ว่าผมเป็นใครในพระคริสต์ผมรู้ว่าพระเจ้าเรียกผมให้ทำอะไรผมรู้ว่าพระเจ้าอยู่ข้างผม พระเจ้ารักผมและพระเจ้าสร้างผมมาเป็นแบบเนี้ยเป็นคนไทยแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ย ผมมีคุณค่าเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าของพระเจ้าแต่ผมตั้งใจนะครับผมจะพัฒนาชีวิตให้เติบโตทิ้งตัวเก่าไป ทิ้งนิสัยบาปไปทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปและให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมเอเฟซัสบทที่4ข้อ22ถึง24บอกว่าคือได้รับการสอนให้ทิ้งตัวเก่าของพวกท่านที่คู่กับการประพฤติแบบเดิมซึ่งถูกตัณหาล่อลวงทำให้พินาศไป และให้วิญญาณและจิตใจของพวกท่านได้รับการเปลี่ยนใหม่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้ รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงก็คือว่า พอเรามีตำแหน่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ในอาณาจักรของพระเจ้าเราก็เริ่มเปลี่ยนชีวิตให้เป็นของที่มีคุณค่าจริงๆทิ้งตัวเก่าไปทิ้งนิสัยบาปไปและให้พระเจ้าเปลี่ยนของชีวิตของเราไปตามแบบของพระเจ้าคือความชอบธรรมและความบริสุทธิ์เราจะ เลิกโกหก เราจะรักคนมากขึ้นมีความเมตตาจิตใจกว้างขวางมากขึ้น อยากช่วยเหลือคนอื่นเราจะเป็นคนที่ถ่อมใจมากขึ้นเราจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี เป็นคนที่ไม่หลอกลวงชาวบ้านเราจะเปลี่ยนชีวิตเราจะรักษาใจของเราไม่ให้มีแรงจูงใจที่ผิดว่าอยากได้ตำแหน่งอยากได้เงินทองดูถูกคนอื่นอิจฉาคนอื่นด่าคนอื่นโจมตีคนอื่นเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับพี่น้องเราจะไม่โจมตีใครเราจะไม่ใช้ปากของเรานินทาใคร อยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนไทย Lao และชนชาวเผ่าว่าท่านเติบโตขึ้นเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เพราะท่านเป็นทรัพย์สมบัติอันมีคุณค่า เป็นกรรมสิทธิ์ที่มีคุณค่าของพระเจ้าโรมบทที่8ข้อ29บอกว่าเพราะว่าทุกคนที่พระองค์ได้ทรงเลือกไว้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้ก่อน ให้เป็นตามพระฉายาแห่งพระบุตรของพระองค์ก็คือพระเยซูเพื่อพระบุตรนั้นจะได้เป็นบุตรหัวปีท่ามกลางพี่น้องจำนวนมากเราจะเติบโตขึ้นเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆในบุคลิกของเราความคิดในแรงจูงใจของเราคำพูดของเรานะครับพี่น้องเราจะไม่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเราจะไปเป็นเหมือนชาวโลกนี้ซึ่งรับใช้มารซาตานและเนื้อหนังของตัวเองโรมบทที่12ข้อ2บอกว่าอย่าดำเนินชีวิตตามอย่างคนในโลกนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่ แล้วท่านจึงจะสามารถพิสูจน์และยืนยันได้ว่าสิ่งใดคือพระประสงค์ของพระเจ้าคือพระประสงค์อันดี อันเป็นที่พอพระทัยและสมบูรณ์พร้อมของพระองค์ พี่น้องครับเนื่องจากเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นทรัพย์สมบัติอันมีคุณค่าของพระเจ้านั้นเราไม่ควรดำเนินชีวิตตามแบบคนในโลกนี้ที่เขาคอร์รัปชันโกงกันเห็นแก่ตัวงก แกล้งกัน โกหกกันโกงกันอิจฉาริษยากันด่ากันนินทากันโจมตีกันเย่อหยิ่งจองหอง นะครับเราจะไม่ทำตามเขาเราจะ ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าเรายอมให้พระวจนะของพระเจ้ามาเปลี่ยนความคิดของเราและเราจะเติบโตไปตามพระวจนะเราจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นและรู้น้ำพระทัยที่สมบูรณ์พร้อมของพระองค์เราจะไม่เป็นเหมือนชาวโลกนี้เราจะเป็นประชากรของสวรรค์ที่เต็มไปด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ กาลาเทียบทที่4ข้อ19บอกลูกที่รักเอ๋ยข้าพเจ้ายังต้องเจ็บปวดราวกับคลอดบุตรเพื่อท่านอีกจนกว่าพระคริสต์จะทรงก่อร่างขึ้นในท่านก็คือ อาจารย์เปาโลบอกว่าเพราะเขาช่วยคริสเตียนในคริสตจักรในยุคนั้นให้เติบโตฝ่ายวิญญาณให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆวิธีที่พระเจ้าสร้างเรา ให้เป็นทรัพย์สมบัติที่มีคุณค่าทั้งไม่ใช่ตำแหน่งเท่านั้นแต่ในความจริงคือลักษณะนิสัยการดำเนินชีวิตท่าทีพระเจ้าใช้พระวจนะเปลี่ยนแปลงความคิดของเราเราต้องรู้พระคัมภีร์เหตุผลนี้เหตุผลถึงฟัง คำสอนเยอะอ่านพระคัมภีร์เยอะแล้วผมก็ทำคำสอนออกมาเยอะๆเลี้ยงดูพี่น้องเป็นภาษาไทย เพื่อพี่น้องจะได้เติบโตฝ่ายวิญญาณศึกษาพระคัมภีร์เอาไปปฏิบัติไม่ใช่ศึกษาพระคัมภีร์เพื่อมาประดับสมอง แล้วก็โอ้อวดว่าฉันรู้พระคัมภีร์เยอะฉันเก่งนู่นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับให้พระคัมภีร์มาเปลี่ยนใจเราและเรานำไปปฏิบัตินอกจากนั้นพระเจ้าใส่เราเข้าไปในคริสตจักรและให้มีอัครทูต ผู้เผยพระวจนะศิษยาภิบาลอาจารย์และผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่มีการเจิมจริงๆไม่ใช่ตัวปลอมไม่ใช่คนที่มาหาเงินมาสร้างชีวิตเราให้เป็นเหมือนพระคริสต์ ผมไม่เคยมองสมาชิกในคริสตจักรว่าเป็นลูกน้องผม มาทำงานให้ผมผมมองสมาชิกว่าเป็นลูกของพระเจ้าและในความเป็นศิษยาภิบาลและครู ที่ผมถูกเรียกและเจิมนั้นผมอยากเห็นสมาชิกนั้นเติบโตก่อร่างชีวิตขึ้นมาให้เป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น2เปโตรบทที่1ข้อ4บอกว่า โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์ได้ทรงประทานพระสัญญาอันยิ่งใหญ่และล้ำค่าของพระองค์แก่เราเพื่อว่าโดยทางพระสัญญาเหล่านี้พวกท่านจะได้มีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้าและพ้นจากความเสื่อมทรามในโลกซึ่งเกิดจากตัณหาชั่วเห็นไหมครับพี่น้องมีระบบของพระเจ้ากับระบบของโลกระบบของโลกถูกควบคุมโดย ความบาปและผีมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่ว พระเจ้าอยากให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นเหมือนองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่าของพระเจ้า เราไม่ได้เป็นของโลกนี้อีกต่อไป พี่น้องเราเปลี่ยนชีวิตดีไหมครับยอมให้พระวจนะมาเปลี่ยนเรา เข้าไปอยู่ในคริสตจักรที่ดีที่เราถูกสอนเราถูกตักเตือนว่ากล่าวเรายอมเปลี่ยนแปลงชีวิต2โครินธ์บทที่3ข้อ18บอกว่าแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉาย หรือพระฉายาของพระองค์ก็คือพระเยซูโดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเหมือนศักดิ์ศรี ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือผู้เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ภาษาไทยในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับไม่ชัดเท่ากับภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษบอกว่าเมื่อเราเข้าไปพบพระสิริของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจะเปลี่ยนเราจากพระสิริระดับหนึ่งไปสู่พระสิริอีกระดับหนึ่งและพระสิริคืออะไรครับคือการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่หนาแน่นสัมผัสได้ที่ผมเรียกว่าไฟของพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าทรงเปลี่ยนชีวิตเราด้วยพระคำด้วยการที่เราไปอยู่ในคริสตจักรที่ดีที่มีผู้นำสอนเราตักเตือนเราฝึกฝนชีวิตของเรา เช่นอย่างอาจารย์เปาโลแต่ยุคนี้อาจารย์เปาโลไม่อยู่พระเจ้าก็ใช้คนอื่นและนอกจากนั้นโดยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์การทรงสถิตของพระเจ้าคำว่าพระสิริคือการทรงสถิตที่หนาแน่น ไฟของพระเจ้าลงมาสองแปลว่าพระลักษณะที่สมบูรณ์แบบขององค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อพระสิริของพระเจ้าหรือไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแตะเรามาทำงานในชีวิตของเราเราจะร้องไห้หัวเราะนะครับอะไรก็ตามแต่ว่า หรือล้มลงในพระวิญญาณแต่ว่า พระเจ้ากำลังล้างเรา ทำงานในชีวิตของเรา เอาสิ่งไม่ดีออกไปนิสัยที่ไม่ดีออกไปความคิดไม่ดีออกไปคำสอนที่ไม่ดีไม่ถูกต้องออกไป ผีร้ายวิญญาณชั่วออกไปโซ่ตรวนถูกทำลายไปคำสาปแช่งถูกทำลายไปเพื่อเราจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์จากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้เป็น ทรัพย์สมบัติของพระเจ้า เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าที่มีคุณค่าและราคาแพงมากไม่ใช่แค่โดยตำแหน่งแต่โดยชีวิตจริงๆของเราเมื่อคนมองเราเขาบอกโอ้โหยกนิ้วให้ยอดเยี่ยมใจเย็นมากใจกว้างขวางมากน่ารักมาก บริสุทธิ์ชอบธรรมไม่โกงเขาไม่เอาเปรียบใครไม่โกหกไม่เจ้าเล่ห์ไม่กระร่อน เป็นคนมีจิตใจเมตตามีสติปัญญาสูงมีพระคุณของพระเจ้ามากมาย คนเขาก็จะยกย่องพระเจ้าผ่านชีวิตของพี่น้องและผ่านชีวิตของผม พี่น้องครับ เชื่อนะครับว่าพี่น้องมีคุณค่าถูกซื้อด้วยราคาแพงพี่น้องเป็นกรรมสิทธิ์อันมีคุณค่าของพระเจ้าและยอมให้พระวจนะเข้าไปอยู่โบสถ์ที่ดีและยอมให้ไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์แตะชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านจากพระสิริระดับหนึ่งไปสู่พระสิริอีกระดับหนึ่งและพี่น้องจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าอยากให้พี่น้องเห็นคุณค่าของตัวเองนะครับและอย่าดูถูกกันและกันอย่าด่ากันและกันหรือนินทากันในคริสตจักรหรือระหว่างคริสตจักรให้เรารักกันเห็นคุณค่าของกันและกันดีไหมครับและเราอย่าให้ชีวิตของเราถูกควบคุมโดยความเห็นของมนุษย์เราเอาความเห็นของพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์นั้นมา เป็นตัวผลักดันหัวใจของเราและชีวิตของเราให้เคลื่อนไปข้างหน้านะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สร้างเราขึ้นมาให้เป็น สิ่งที่มีคุณค่ามากในสายพระเนตรของพระองค์เป็นฝีมือชั้นเอกชั้นยอดเยี่ยมราคาแพงมาก พระองค์ใส่รายละเอียดเข้าไปในชีวิตของเราทุกอย่างเพื่อเราจะสามารถทำสิ่งที่พระองค์เรียกให้สำเร็จจนเราไปถึงเส้นชัยได้แล้วขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ยอมรับเราให้เป็นทรัพย์สมบัติเป็นกรรมสิทธิ์อันมีคุณค่ามากและพระองค์ก็ทรง ใช้ รอยนิ้วมือของพระองค์ประทับลงบนชีวิตของเรา เราเชื่อว่าพระองค์สร้างเราขึ้นมาในพระฉายาของพระองค์และพระองค์ก็ยอมรับเราให้เป็นลูกของพระองค์ขอพระองค์เสริมสร้างชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันโดยพระคำโดยพระวิญญาณและโดยการดำเนินชีวิตในคริสตจักร โดยมีผู้นำช่วยเราในนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณนะครับที่มาใช้เวลาด้วยกับผม ผมรักพี่น้องนะครับอยากเห็นพี่น้องเกิดผลเติบโตถวายเกียรติแด่พระเจ้าและลูกๆและหลานของพี่น้องจะมีพระพรของอับราฮัมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และก็กดที่กระดิ่งนะครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนที่แสวงหาพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้าและจะนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับพระคัมภีร์สัญญาในหนังสือสุภาษิตบทที่10ข้อ27และ29บอกว่าความยำเกรงพระยาเวห์นั้นยืดชีวิตให้ยาวและทางของพระยาเวห์เป็นที่กำบังแข็งแกร่งแก่คนที่ซื่อสัตย์ผมเชื่อว่า พี่น้องยำเกรงนำคำสอนไปปฏิบัตินำทางของพระเจ้าไปเป็นทางของชีวิตของพี่น้องพี่น้องจะมีอายุยืนยาวและมีการปกป้องจากพระเจ้าอย่างอัศจรรย์ และผมจะพบกับพี่น้องอีกครั้งในคำสอนครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
Hungry masses, we seek your
ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่านขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน